วันนี้มาแจกระบบเทรดเหมือนเดิม กลยุทธ์ในวันนี้ครับคุณผู้ชม Trend Rider นะครับ Inspiration มาจากหนังสือ 17 กลยุทธ์การเทรด Forex นะครับ แต่ว่าผมมีเทคนิคเพิ่มเติมมาให้คุณผู้ชมนิดนึง เพื่อทำให้ระบบนี้มัน win rate สูงขึ้นนะครับ กลยุทธ์นี้ครับคุณผู้ชมเอาไว้ใช้สำหรับ swing trade สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่อยากเฝ้าจอให้ใช้กลยุทธ์นี้ได้เลยนะครับ indicator ที่เราจะใช้กันในวันนี้ครับ EMA 12 กับ EMA 36 ทำไมถึงใช้ 2 ค่านี้ หากเราเทรดบน Time Frame 1 ชั่วโมงครับ มันคือ EMA ครึ่งวันและวันครึ่ง อีก indicator หนึ่งที่เราจะใช้ก็คือ ADX ค่า 14 หรือว่าค่า default ไปเลยครับผม ADX เนี่ยจะเอาไว้บอกความแข็งแรงของเทรนด์ครับผมว่าเทรนด์ที่มันกำลังไปเนี่ยมันแข็งแรงไหม มันไม่ได้เอาไว้บอกทิศทางนะครับ มันเอาไว้บอกความแข็งแรงก็คือ ถ้าเกิดว่าค่ามากๆแบบ 40 แบบเนี้ยแสดงว่าเทรนด์นั้นเนี่ยกำลังแข็งแรงอยู่นะครับ Time Frame ที่จะใช้เทรดสำหรับระบบนี้ก็คือ 1 ชั่วโมงแล้วก็ 4 ชั่วโมง แต่ส่วนตัวผมจะชอบ 1 ชั่วโมงมากกว่า กลยุทธ์นี้เหมาะใช้กับ Major Pair ก็คือพวก EU GU UJ UCHF นะครับ UCAD นะครับ AU แล้วก็ NU นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยหลักๆที่ผมตามเนาะผมก็ชอบ EU นะครับ UJ GU แล้วก็ AU แค่นี้นะครับ 4 คู่ คุณผู้ชมก็เลือกเอาสัก 2-3 อันก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบ คุณผู้ชมต้องลองไป back test ดู นี่คือ indicator ที่เราจะใช้นะครับสำหรับ buy setup ครับคุณผู้ชมเราจะรอให้ EMA 12 ตัด 36 ขึ้น นี่คือเงื่อนไขที่ 1 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปล่อยให้กราฟเนี่ยวิ่งขึ้นไป แล้วย่อกลับมาแตะแล้ว buy เลย อันนี้คือเงื่อนไขที่ 2 แล้วก็เงื่อนไขที่3ครับก็คือย่อแตะปุ๊บ buy เลย แล้ว stop loss ครับคุณผู้ชมเราจะ stop loss นะครับใต้ EMA 36 และดอกจันไว้นิดนึงครับคุณผู้ชม EMA 36 กับ EMA 12 เนี่ยต้องห่างกันอย่างน้อย 30 pip หรือกรณีที่ EMA มันบีบน้อยกว่า 30 pip stop loss ของเรานะครับ เท่าที่ผม test ดูนะครับ ต้องมากกว่า 300 จุดหรือว่า 30 pip ถึงจะเกิดการ false signal น้อยที่สุดนะครับ ผม test มาประมาณนี้เนาะ test มาให้คุณผู้ชมนะครับ ส่วนการ TP ครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราเข้าออเดอร์ปุ๊บนะครับ แล้วมี stop loss แล้ว TP เราจะไม่ตั้งครับผม แต่ว่าเราจะ TP เมื่อ ADX เนี่ยวิ่งตัด 40 ขึ้นไปก่อน เพื่อเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเทรนด์นี้แข็งแรง หลังจากตัดขึ้นปุ๊บแบบนี้ปล่อยกราฟวิ่งไปเลยครับผม และเราจะออกจากการเทรดก็ต่อเมื่อ ADX เนี่ยตัด 40 ลงมาอีกหนึ่งทีเราจะออก ก็คือตัดขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณว่าเทรนด์เนี้ยแรงนะของจริงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอมันตัดลงเสร็จปุ๊บ เราจะออกจากการเทรดก็คือเป็นจุด TP นั่นเอง สังเกตครับผมว่าภาพที่ผมทำให้คุณผู้ชมดู กลยุทธ์นี้จะใช้งานได้ดีเมื่อกราฟเป็นเทรนด์เพราะว่ามันเป็นระบบ Trend Following นะครับ จุดสังเกตที่ 2 ก็คือ Risk Reward ของเขา จะสูงมาก เมื่อ risk reward สูงนั่นหมายความว่า win rate ของเขาจะต่ำนั่นเองครับคุณผู้ชม บางทีก็อยู่ช่วงแบบ 35-40 ก็คือต่ำกว่า 50 แต่วันนี้ผมมีtrick มาฝากคุณผู้ชมเพื่อให้ win rate มันสูงขึ้นนะครับ นี่คือ Setup Buy ฝั่ง sell ครับ รอให้ EMA 12 ตัด 36 ลง นี่คือสัญญาณที่ 1 สัญญาณที่ 2 รอกราฟเด้งกลับขึ้นมาแตะ EMA 12 นะครับ แล้วทำการ sell ได้เลย จุด SL ของเราครับผมจะอยู่เหนือ EMA 36 แต่ทีนี้ครับผู้ชมจะเห็นครับผมว่า EMA 36 กับ EMA 12 เนี่ยมันอยู่ใกล้เกินไป แล้วระยะห่างไม่ถึง 30 pip หรือว่า 300 จุด ถ้าเกิดเป็นกรณีแบบนี้ใช่ไหมครับผม ผมจะลาก stop loss ขึ้นไป 3-400 จุดประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้จุด SL ออกมา อันนี้คือเป็นการประยุกต์เนาะ ถ้าเกิดว่า EMA 12 กับ 36 เนี่ย มันห่างกันถึง 30 pip อยู่แล้ว ให้ stop loss เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันห่างกันไม่ถึงแบบนี้นะครับ แต่ว่ากราฟลงแรงแล้วก็ EMA ยังคงแบบทางออกอยู่แบบนี้ครับผม ให้ stop loss 3-400 จุดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรอให้ ADX เนี่ยวิ่งตัดขึ้นครับผม ก็คือตัดเหนือเลเวล 40 บ่งบอกครับผมว่าเทรนเนี้ยไปแรง หลังจากนั้นครับผมเมื่อตัดขึ้นปุ๊บ เราจะออกจากการเทรดเมื่อ ADX ตัดลง ADX ตัดลงเนี่ยบ่งบอกครับผมว่าความแข็งแรงของเทรนเริ่มอ่อนตัวลงแล้วนะครับ นี่คือการเข้าเทรดด้วยกลยุทธ์ Trend Rider นะครับ RR จะสูงมากแต่ Win Rate จะต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะใช้ระบบนี้ก็ต้องมีความอดทนแล้วก็รับข้อเสียของเขาก็คือ อาจจะมีการแพ้ติดติดกันบ้าง ประมาณนี้ครับผม trick เพิ่มเติมที่จะให้คุณผู้ชมในวันนี้ก็คือให้สังเกตนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจำ pattern ไอฉีดฉีดหรือว่าทรง V ที่ผมเล่าไปในคลิปก่อนนู้นได้ไหมครับว่าผมจะชอบเทรดใน pattern ที่มันเป็นทรง V ไม่ V คว่ำก็ V หงาย หน้าตา pattern มันจะเป็นแบบนี้ครับ ลากขึ้นจนสุดขั้วหรือไม่ก็ลากลงจนสุดขั้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือ V หงาย อันนี้คือ V คว่ำผมจะชอบ pattern นี้มากๆนะครับ ทุกครั้งที่ระบบเนี้ยมันจะให้กำไรเราเยอะๆใช่ไหมครับ มันต้องเป็น pattern แบบนี้ครับผู้ชมนะครับ ก็คือมันจะฉีดลงมาแรงๆแบบนี้ปืด ฉีดก็คือแบบปืดดอกเดียวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยึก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 ก็ม้วนกลับขึ้นมาได้ อันนี้คือ V หงาย แล้วการพุ่งของเขาที่จะทำให้ win rate ของท่านี้สูงขึ้นก็คือ มันต้องพุ่งแรงครับผู้ชม พุ่งแบบพรืดขาเดียวแบบนี้ใช่ไหมจุดที่ 1 ก็คือพุ่งขาเดียว อันนี้จุดสังเกตนะครับ trick อย่างที่ 2 ก็คือ EMA เนี่ยวิ่งไม่ทัน แล้วก็ EMA 2 เส้นเนี่ยถ่างครับผู้ชม ยิ่งมันถ่างมาก มันจะบ่งบอกครับผมว่าเทรนชุดนี้แข็งแรง เป็นทรง V ฉีดขาเดียว แล้วก็ความห่างของ EMA เนี่ยเยอะ ก็คือ EMA 12 กับ 36 เนี่ยห่างกันเยอะ มันจะบ่งบอกครับผมว่าเทรนแข็งแรงแล้วจุด stop loss เราจะสวยมาก ยิ่ง EMA ห่างกันเท่าไหร่ แสดงว่าเทรนนั้นแข็งแรงบวกกับทรง V pattern ก็คือจะเป็นฉีดแบบขาเดียวไปเลย อันนี้คือฝั่งขึ้น ถ้าเป็นฝั่งลงล่ะคุณผู้ชมสังเกตนะครับ มันจะเป็น pattern เหมือนเดิมคุณผู้ชม รอบนี้มันเป็น V คว่ำครับ ก็คือฉีดปืดขาเดียวแบบนี้นะครับ ถ้ามันฉีดปืดขาเดียวนี้คุณผู้ชมจะเห็นครับผมว่า step ที่ 1 ก็คือ EMA 12 ตัด 36 ขึ้นใช่ไหม step ที่ 2 ก็คือราคาวิ่งพืดขาเดียวแบบนี้ step ที่ 3 ก็คือย่อมาแตะแล้วเราก็ buy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ SL ครับผม 300 จุดต่ำกว่า low ชุดนี้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราดูเทรนเป็นดูพวก demand supply หรือว่าดู price action เป็นครับผมแบบนี้มันจะคมมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูไม่เป็นก็เอาเงื่อนไขง่ายๆแบบนี้ไปแต่จำไว้ว่าทุกครั้งที่มันฉีดขึ้นแบบนี้ที่เป็นทรง V แบบนี้แบบปืดดอกเดียวแบบนี้มันจะทำให้ระบบนี้ใช้งานได้ดี อันนี้คือเราเข้าตัวนี้ใช่ไหมถามว่าพอเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย SL ได้มาแล้ว รอให้ ADX วิ่งตัดขึ้น แล้วรอให้ ADX วิ่งตัดลง แล้วเราค่อยขาย นั่นหมายความว่าเราจะได้ขายแถวนี้ คุณผู้ชมจะเห็นกับผมว่า RR สูงมาก เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม พอมันขึ้นเป็นปืดดอกเดียวแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันกลับตัวลงได้ มันเป็นอะไร มันเป็น V คว่ำแบบที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ หลังจากที่มันเริ่มทำ V คว่ำเสร็จ EMA 12 ตัด 36 ลง นี่คือเงื่อนไขที่ 1 หลังจากนั้นครับผม trick ก็คือมันต้องฉีดแบบเปี้ยงลงดอกเดียวเนี่ย ฉีดเปี้ยงลงดอกเดียวแบบนี้ แล้ว EMA ถ่างออกจากกัน ถ้า EMA ถ่างแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ pending ครับผมรอให้มันมาแตะ EMA 12 ปุ๊บ เราก็เข้า sell กรณีนี้ครับผม EMA เนี่ยถ่างไม่ถึง 30 pip หรือว่า 300 จุด ผมก็จะลากขึ้นมา 300 จุดแบบนี้ รอให้ ADX เนี่ยตัด 40 ขึ้นมาเปี้ยงแบบนี้ แล้วก็รอให้ตัดลง 40 แล้วก็ออกนะครับ ก็จะได้กำไรชุดนี้ออกมา เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตตัวนี้นะครับ ยิงปืดขาเดียวอีกแล้ว ยุกยิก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 แบบนี้ใช่ไหมอันนี้มี low ใช่ไหมมี high ดอกนี้ปุ๊บ เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ยิงปืดขึ้นอีกแล้ว เงื่อนไขที่ 1 ก็คือไอ้12 ตัด 36 เนาะ เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขที่ 2 คือรอย่อกลับมาแตะ สังเกตก็คือยิงปืดดอกเดียวแล้วก็ EMA ถ่างและย่อกลับมาแตะ 12 ก็ buy หลังจากนั้นครับผมก็รอให้ตัวของ ADX เนี่ยตัด 40 ขึ้นไป แล้วก็ตัด 40 ลงมา เราก็จะได้ออกแท่งนี้ครับผมนี่แท่งนี้ นี่คือจุดขายทำกำไรของเรา ก็จะเป็นระบบที่ risk reward สูง แต่ว่ามันจะแพ้เนี่ยช่วง sideway ที่ผู้ชมนะครับ ช่วง sideway แบบนี้เห็นไหมแพ้เนี่ยแพ้รัวๆนะครับ sell ปุ๊บเนี่ยปึ้งนะครับบางทีสะบัดออกแล้วก็แพ้เนี่ยครับผม มันจะชนะตอนที่เราวิ่งเป็นเทรนจุดสังเกตก็คือมีการฉีดแบบบึ้มขาเดียวแบบนี้ แล้ว EMA ถ่างไอเนี้ยจะมีความน่าสนใจ แต่มันก็จะมีครับผมว่าอันเนี้ยเป็น V หงายใช่ไหมนะครับฉีดปืดเหมือนเดิมใช่ไหมย่อกลับมาแตะ EMA 12 อันเนี้ยคือ false signal เราก็จะ loss ไปครับผู้ชมนะครับเราก็จะ loss ไป ส่วนปืดขึ้นอีกดอกนึงใช่ไหมแล้วก็ย่อกลับลงมานะครับแต่รอบเนี้ยไปจริง คุณผู้ชมจะเห็นกับผมว่าบางทีอ่ะเราเข้าตัวนี้ไหมโดน loss ไป1ดอกนะครับถ้าเกิดว่าตัดขึ้นไปอีกแล้วนะครับอันเนี้ยมันฉีดไม่สวยแบบนี้ไม่ต้องเข้าครับผม เราจะรอแค่มันฉีดสวยๆนะ ขอแบบฉีดสวยๆคุณผู้ชมแบบฉีดเปี้ยงขึ้นแบบนี้สวยๆ แล้วก็ EMA ถ่างเยอะๆ เหมือนกับดอกนี้คุณผู้ชมนะครับ ฉีดเปี้ยงลงไปใช่ไหมเนี่ยตัดปุ๊บฉีดเปี้ยงลงไปสวยๆเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาแล้วก็ sell ลงไปนะครับ มันก็จะมี false signal มาเรื่อยๆ แต่ว่า trick ก็คือหาจุดที่มันแบบฉีดลงแม่งก็ฉีดขึ้นแบบเนี้ยเนี่ยครับผมฉีดลงแรงๆแบบเนี้ยตัดปุ๊บแล้วก็ฉีดลงแรงๆแบบเนี้ยเด้งกลับขึ้นมาแล้วก็ sell งัดกลับลงไป นะครับ อันนี้คือ trick ในการเทรดครับผู้ชมลองเอาไป backtest ดูนะสำหรับท่าเทรดในวันนี้ก็เอาไปใช้กับพวก major pair นะครับ ประมาณนี้ครับผมหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาโบรกเกอร์อยู่นะครับเทรดอย่างเต่าเนี่ยใช้บัญชีของ IUX นะครับ เรื่องของใบอนุญาตมีครบครันครับผมทั้ง ASIC แล้วก็ FSCA คะแนนรีวิวจาก WikiFX ครับผม 7.79 เต็ม 10 แล้วก็จาก Trust Finance เนี่ย 4.87 เต็ม 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์นั้นมีนะครับ ในส่วนของตัว IUX ครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมใช้บัญชี Standard ตอนนี้ใช้บัญชี Pro ครับผม Standard เนี่ยฝากขั้นต่ำ10 ดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำ3ดอลลาร์ของ Pro ครับผมฝากขั้นต่ำ500ดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำ5ดอลลาร์เท่านั้นครับผมเรื่องของ swap free leverage สูงแล้วก็มี support คุยกับเราตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเรื่องของการถอนครับผู้ชมถอนภายใน2ถึง10 นาที ปกติเวลาผมถอนผมจะถอนประมาณ4โมงเย็นถึง4ทุ่มประมาณนี้ครับช่วงนี้จะ2ถึง10 นาทีไม่เกินนี้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์อยู่ฝาก IUX ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ